ครับต่อนะครับ นี่ก็ต่อมาเราก็จะมาเรียนพลังงานแรกเลยนะครับ ของรูปแบบพลังงานจลน์ ก็คือพลังงานจลน์นะครับ พลังงานจลน์เนี่ยสามารถหาได้จาก อี เค เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง ซึ่ง M ก็คือมวลนะครับ V ก็คืออัตราเร็วที่ที่วัตถุเคลื่อนที่นะครับ อย่างนี้นะครับ อัตราเร็วของวัตถุเคลื่อนที่ไปตรงนี้นะครับ อี เค ก็จะหาได้จากสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ พลังงานจลน์ของวัตถุ ซึ่งพลังงานจลน์ก็เป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งนะครับ คือสามารถถ่ายทอดได้ เปลี่ยนแปลงรูปได้เหมือนกันครับ อย่างเช่นเรามาดูตัวอย่างนะครับ การยิงลูกสนุก อันนี้เป็นลูกสนุกนะครับ สมมุติว่าเรายิงด้วยอัตราเร็ว สิบ ใช่ไหมครับ อัตราเร็ว สิบ เมตร per sec เนี่ย เมตร per sec ใช่ไหมครับ เพื่อเมื่อเรามาคำนวณคำนวณพลังงานจลน์แล้วเนี่ย เราก็จะได้ว่า อี เค พลังงานจลน์เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง M ถ้าเรากำหนดมวลเป็นเท่ากับ สิบ ใช่ไหมครับ สิบ สิบ คูณด้วย สิบ คูณด้วย หนึ่งร้อย นะครับ เพราะว่ามันกำลังสองนะครับ ก็จะได้ว่าเท่ากับ ห้าร้อย ห้าร้อย จูล ห้าร้อย จูลนะครับ ห้าร้อย จูล พลังงานเลย พลังงานจลน์เริ่มแรกเนี่ย ที่ลูกสนุกลูกนี้ยิง ยิงเข้ามาเนี่ย จะเท่ากับ ห้าร้อย จูล ถ้าสมมติไอ้ลูกสนุกเนี้ยมันไปชนเข้ากับทั้งหมดนี่ พลังงานที่จากเริ่มต้นเนี่ยจะถูกถ่ายทอดไปทุกทุกลูกเลยครับ ซึ่งเมื่อถูกถ่ายทอดถ่ายทอดไปแล้วเนี่ย ถ้าเราเอาพลังงานทั้งหมดมารวมกันนะครับ ก็ยังได้พลังงานเท่าเดิมครับ ก็คือ ห้าร้อย จูลทั้งหมด แต่แค่พลังงานจะถูกถ่ายทอดไปในแต่ละลูก พลังงานยังไม่สูญหายนะครับ แต่ถูกถ่ายทอดได้นะครับ เป็นไปตามกฎอนุรักษ์พลังงานเหมือนเดิมนะครับ